คำถามยอดฮิตนะครับที่ทุกคนคงเคยได้เจอนะครับ ก็คือการทำการเกษตรเนี่ยนะครับ ว่าปลูกเสร็จแล้วจะไปขายใคร ใครจะเป็นคนซื้อนะครับ อันนี้ตอบจากประสบการณ์ของตัวเองนะครับ แล้วก็ความเห็นส่วนตัวนะครับ คือการทำการเกษตรอ่ะมันก็เป็นเหมือนงานชนิดอื่นนั่นแหละนะครับ แต่ว่าเราจะทำแบบไหนล่ะ จะทำแบบให้เราเป็นเจ้าของหรือจะให้เราเป็นลูกจ้างนะครับ ในความเห็นของผมนะครับ การที่จะทำให้ตัวเองเป็นเจ้าของเนี่ยนะครับ เราควรที่จะเลือกทำเกษตรแบบผสมผสานนะครับ คือปลูกพืชระยะสั้นระยะกลางระยะยาวนะครับ อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะครับ พอได้กินนะ เหลือกินก็ได้ขายนะครับ อันเนี้ยเราถึงจะเป็นนายตัวเองที่แท้จริงนะครับ เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องไปรีบเร่งที่จะขายผลผลิตที่มันออกมาจากสวนเราในระยะเวลาสั้นๆ ที่ทำให้เราต้องเสียความรู้สึกนะ ในการขายก็คือโดนกดราคาขายได้จำนวนน้อยนะครับ ได้ได้เงินน้อยนะครับ ไม่คุ้มกับราคาค่าเหนื่อยนะครับ นั่นเพราะว่าเราไปทำแบบไม่รู้ไม่รู้ตัวเองว่ากำลังเป็นลูกจ้างอยู่นะครับ ผมเนี่ยทำงานมาตลอด สี่สิบ ปีจนเกษียณนะครับ เป็นลูกจ้างเขามามาตลอดโอเค เป็นลูกจ้างในระดับชั้นดีนั่นแหละนะครับ แต่มันก็คือลูกจ้างไหมล่ะนะครับ พอเราเกษียณเสร็จนะ เรามีเวลา ผมก็ตั้งเป้ามาทำเกษตรเลยนะแล้วก็วางแผนในการทำเกษตรนะครับ ศึกษามานะครับ ก็พบว่าการทำเกษตรผสมผสานนี่แหละนะ มันจะลดความเสี่ยงต่างๆนะ และเราก็จะสามารถเป็นนายตัวเองอย่างแท้จริงนะครับ เราอยากจะกินอะไรก็ปลูกอันนั้นนะทำอยากจะอยู่แบบไหนก็สร้างสวนเราแบบนั้นนะครับ มีสัตว์เลี้ยงนะที่เราอยากจะเลี้ยงนะครับ มีต้นไม้ที่เราอยากจะปลูกอยากจะกินนะครับ อย่างในสวนเนี่ยนะครับ พืชระยะสั้นอันนั้นไม่ต้องพูดถึงอะเนาะ เพราะว่ามันเป็นคือมันก็คือพืชผักสวนครัวนะครับ เก็บได้ขายเป็น สิบยี่สิบ วันก็ได้ขายนะ ก็เก็บขายไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนพืชระยะสั้นนะครับ ก็คือ สามสี่ เดือนเริ่มแตกดอกออกผล หกเจ็ด เดือนเริ่มได้ผลผลิตนะนะครับ อันนี้ก็มีนะครับ ผมก็เลือกที่จะปลูกฝรั่งนะครับ เพราะว่าพวกนี้เนี่ย หกเจ็ด เดือนเนี่ยมันก็ติดลูกติดผลแล้ว แปดเก้า เดือนก็สามารถเก็บขายแล้วนะ ตอนนี้ก็เก็บขายอยู่ทุกสัปดาห์นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือกล้วยนะครับ กล้วยนี่ถือว่าเป็นพืชระยะกลางนะครับ เพราะว่าเขา เหมือนกันนะครับ เจ็ดแปด เดือนเขาก็ได้เริ่มออกปี สิบ เดือน สิบเอ็ด เดือนก็ติด ติดปีแก่นะ เราก็เก็บไปผลผลิตขายได้แล้วนะครับ ตอนนี้ของผมก็ ปลูกเอาไว้รอบๆนาเนี่ยเป็น ไม้พี่เลี้ยงด้วยนะครับ แล้วก็เก็บผลผลิตเขาขายด้วยนะ ตอนนี้ก็เติบโตกันเต็มที่แล้วเนี่ยนะ หนึ่งปีกับสาม สามเดือนกว่าๆเนี่ยนะ ได้ ผลผลิต แทบจะทุกกอแล้วตอนนี้นะครับ ออกปีนะ เก็บลูกได้ทุกสัปดาห์นะครับ อันนี้ก็เป็นพืชระยะกลางนะครับ กล้วยเนี่ยเขา ปลูกเอาไว้เนี่ย ถ้าเราไม่ไปโค่นเขาเนี่ยอีกห้าปีหกปีมันก็ยังอยู่นะ แต่ว่า คนที่เขาทำเพื่อการขายแบบ พืชเชิงเดี่ยวจริงๆอ่ะ ปีสองปีเขาก็ตัดแล้วนะ เขาก็ขุดเปลี่ยนที่ เปลี่ยนที่ปลูกแล้ว เพราะว่า ปลูกที่เดิมผลผลิตมันก็จะลดลง นะครับ เขาก็จะเปลี่ยนที่ปลูกนะครับ ขยับ ให้เขาเป็นต้นกล้วยใหม่กล้วยสาวนะ สองสามปีเขาทำอีกทีประมาณนี้นะ แต่ว่า อย่างของเราเนี่ยเราทำแบบเกษตรผสมผสานนะครับ เรียนรู้ครึ่งๆกลางๆจากเขา อะไรดีจากเขาก็เอามาทำอะไรที่มันเหนือเกินกำลังเรา แล้วก็ปล่อยไปเถอะไม่เป็นไร เพราะว่าเราก็ทำแบบเกษตรผสมผสานเป็น ปลูกอยู่ปลูกกินนะ เหลือกินก็ขายอย่างว่าเนี่ย ไม่ต้องไปซีเรียสมากนะครับ คนที่ทำงานทำเกษตรหลังเกษียณเนี่ยนะต้องคิดให้รอบคอบนะครับ เพราะว่าหลังเกษียณแล้วเนี่ยมันไม่มีทางที่จะรวยแล้วล่ะนะครับ อย่าไปคิดทำเกษตรหลังเกษียณแล้วคิดว่าจะรวยอันนั้นคิดผิดตั้งแต่แรกนะครับ เอาว่าเรามีกินอ่าเป็นแหล่งอาหารมีกิน อ่ามีแจกนะครับ ให้ลูกหลานได้กินนะเป็น คลังอาหารของครอบครัว ก็หรูแล้วนะครับแต่ว่าอย่างผลพลอยได้อย่างปลูกฝรั่งเนี่ยนะครับฝรั่งผมมีสองร้อยน่าจะสองร้อยสามสิบกว่าต้นของตอนนี้นะครับ สองร้อยสามสิบต้นที่ก็เยอะนะทำกันสองคนนะ มีพี่สาวน้องสาวมาช่วยด้วย เป็นช่วงๆเนี่ย ก็ งานเป็นงานหนักเหมือนกันนะทำเป็นเล่นไปแต่มันเป็นงานหนักที่มีความสุขเพราะว่าฝรั่งเนี่ย คือเขาพอเขาติดลูกเนี่ยเขาติดลูกของเราให้เราทั้งปีนะครับไม่มีมันไม่มีฤดูกาลนะยกเว้นว่าเราไปเน้นผลผลิตนะก็จะบอกว่าหน้าแล้งจะเป็นอย่างนั้นหน้าร้อนเป็นอย่างนี้หน้าหนาวเป็นอย่างนั้น อันนี้เราก็ไม่ได้ซีเรียสมันหรอกนะครับเราก็ ให้มันมีผลผลิตให้เรานะเราก็ให้ปุ๋ยบำรุงเขา นะครับแล้วก็ห่อ นะทำให้ผลผลิตเขาออกมาสวยๆรสชาติพอใช้ได้นะ รสชาติให้ดีก็ต้องใส่ปุ๋ยดีๆนะครับ แต่บางครั้งสิ่งที่เราคิดว่าอยากจะทำนะบางกับสิ่งที่เราทำจริงอ่ะบางทีมันก็ไม่ไหวหรอกนะ มีปุ๋ยซื้อปุ๋ยมาก็เอามากองเอาไว้เหมือนกันไม่มีเวลาเอาไปใส่นะครับมันก็มีปัญหาแบบนั้นด้วยนะในทางปฏิบัตินะมันเป็นชีวิตคนปกติแหละนะครับมันไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบหรอกนะครับเพราะนั้นน่ะอยู่กับสิ่งที่เราทำได้นะครับดีกว่านะครับทำมันไปเรื่อยๆมีความสุขไปวันๆหนึ่งนะครับ อย่างผมปลูกพืชระยะยาวเนี่ยระยะยาวหมายถึงว่าเป็นพืชที่อยู่กับเราเป็นสิบปีนะครับอีกสิบปียี่สิบปีเขาก็อยู่กับเราได้นะอย่างเช่น ลองกองนะเงาะลำไยนะครับขนุนนะองุ่น นะพวกนั้นเนี่ยอยู่กับเรานานๆนะครับ เราก็ ปลูกเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะพอพืชระยะสั้น เขาเลี้ยงเราไประยะหนึ่งพอให้เราอยู่ได้พอถึงเวลาที่ห้าปีหกปีมาแล้วนะครับ ต้นไม้ระยะยาวเขาเจริญเติบโตออกดอกออกผลให้เราได้เนี่ย เราก็เบาสบายขึ้นนะครับ เขาบอกว่าทำเกษตรเนี่ยสามปีแรกผ่านให้ได้หลังจากนั้นก็จะ ดีขึ้นนะครับหมายถึงว่ามี มีเงินมีทองนั่นแหละนะเขาคงหมายประมาณนั้นนะแต่ความเห็นผมคือ เราก็ทำของเราไปเรื่อยๆแหละนะ ชีวิตคนเราอ่ะมีกินมีใช้ไปวันๆเนี่ย มันเพียงพอแล้วนะครับ มีเงินเยอะแยะขนาดไหนก็กินอาหารได้วันละเต็มที่ก็สองจานแล้วก็เต็มที่แล้วนะครับ ยิ่งไอ้คนมีอายุเนี่ยนะกินมากกว่านั้นก็ไม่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 ใช่เรื่องดีสำหรับตัวเองแล้วนะครับ เป็นปัญหาแล้วนำโรคภัยมาหาตัวเองแล้วนะเพราะฉะนั้นกินให้น้อยนะครับก็พออิ่มมาแหละนะครับแต่ไม่ต้องไป ปรุงแต่งให้เยอะนักนะครับชีวิตอยู่แบบ เย็นๆนะครับใช้ชีวิตแบบ slow life นะครับ การจะทำชีวิตแบบ slow life ได้อะมันก็ต้องคิดวางแผนนะครับอย่างที่ผมบอก ต้องวางแผนว่าเราจะเป็นเจ้าของ อ่าเป็นของตัวเองนะครับอย่าไปเป็น ลูกจ้างเขาแต่ให้ระวังนะครับ ลูกจ้างสมัยนี้นะสถานะลูกจ้างสมัยนี้มันแฝงอยู่ทั่วโดยที่คุณไม่รู้ตัวนะครับฉะนั้นคิดให้ดีนะครับอย่าไปหลงเข้าไปอยู่ในมุมนั้นนะครับ โอเคนะก็คลิปนี้ค่อนข้างจะยาวหน่อยนะก็ อยากจะฝากเอาไว้นะจากประสบการณ์ตัวเองนะครับ ให้ คนอื่นที่กำลังจะเข้ามาหรือเข้ามาอยู่แล้วนะ แชร์ประสบการณ์นะครับไม่ได้คิดว่าตัวเอง สิ่งที่พูดไปเนี่ยนะมันถูกต้องนะมันดีนะผมไม่ได้จบเกษตรมานะครับผมไม่ได้เป็นอาจารย์นะครับแต่ผมก็คือ เกษตรกรเนี่ยแหละนะครับ